ดวงคนเกิดวันศุกร์ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาให้คุณแบบฟรีๆนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์ฟังนะ ตั้งใจฟังให้ดี มีเรื่องที่จะต้องคุยต้องบอกกันนะครับ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ High Priestess นะครับ ตัวตนเนาะ High Priestess ความรักได้ไพ่อัศวินเหรียญสองดาบมาในไพ่ของสุขภาพและ The World ในไพ่ของการเงิน เพราะฉะนั้นเอาเรื่องดีๆมาคุยกันก่อนเลย คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ฟังกันก่อนเลยคือตำแหน่งของไพ่ใบที่สี่ ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงทางการเงินการทองการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นดี การเงินหมุนได้ยังมีบุญเก่าของเก่าให้ใช้ให้หมุนหรือว่าเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องหาที่อยู่ใหม่ก็จะสำเร็จนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ในคนที่เกิดวันศุกร์ คาดหวังการเงินการทองอะไรไว้ก็จะได้อย่างที่หวัง ธุรกิจการค้าของคนที่เกิดวันศุกร์ที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องคนหน้าไมเวดดิ้งพิธีกรจัดดอกไม้งานรื่นเริงธุรกิจค้าชาติต่างชาติ หรือแม้แต่หุ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรืองานเล็กงานน้อยที่เกี่ยวพันกับการท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นได้จับเงินทอง ได้จับเอ่อเห็นเงินเห็นทองมีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามานะครับ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้จ่ายได้อย่างไม่เดือดร้อน ได้ของที่เล็งไว้ในราคาที่ถูก หรือราคาที่เหมาะสมได้ของดีมาแบบฟลุกๆด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนตัวตนของท่านเองนั้นได้ไพ่ High Priestess ที่แสดงออกถึงเรื่องของความเป็นอารมณ์ศิลปิน ความสุนทรีนะครับ สัปดาห์นี้ท่านจึงติดๆนะครับ <laughs> บอกเลยว่าท่านติดๆนะครับ อารมณ์ศิลปินมากนะครับ คิดจะทำอะไรเนี่ย เหตุผลก็ส่วนหนึ่งนะแต่ความชอบส่วนตัวเนี่ยคือเกณฑ์ตัดสินหลักอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณจะคิดฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอแค่ไม่เดือดร้อน ครอบครัว ไม่เดือดร้อนสังคมก็พอ คุณก็เลยค่อนข้างจะตามใจตัวเองหนักมากในสัปดาห์นี้ บางคนไปดัดผม บางคนไปดัดฟัน บางคนไม่เคยย้อมสีผมเลยตลอดชีวิตก็ไปย้อมนะ ทำอะไรเพื่อเสริมบุคลิกตัวเองให้ดูดีขึ้นในส่วนที่ตัวเองชอบนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนั้นเป็นช่วงสัปดาห์ที่สับสนแปรปรวนตัดสินใจไม่ได้จะอยู่หรือจะไป นะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆไตร่ตรองเนาะ แต่ถ้าเป็นงานสร้างสรรค์ประเภทแบบครีเอทีฟบันเทิงงานจัดเลี้ยงงานฝีมือ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ไอเดียโดดเด่นบรรเจิด ออกความคิดอะไรไปขายให้ลูกค้า เอาอะไรไปขายลูกค้าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะพอใจนะครับ หรือเขาจะพอใจในไอเดียของเราเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีกนิดนึงว่าสัปดาห์นี้เรื่องของเซนส์เรื่องของลางสังหรณ์ นะ บางคนเนี่ยอาจกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยหรือว่ามีเซนส์อะไรบางอย่างมาบอกเนี่ย จะแม่นยำมากนะครับ หรือ เป็นช่วงที่คนที่เกิดวันศุกร์อยู่ๆก็สนใจในศาสตร์ที่เกี่ยวกับการพยากรณ์มา ก็ตัดสินใจเรียน ศึกษาหรือกลับมาดูดวงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ด้านการเรียนนะครับการเรียนก็พอใช้นะครับแต่ถ้าเรียนในสายศิลปะจะโดดเด่นมากนะบอกอย่างนี้ ความรักครับได้ไพ่อัศวินเหรียญ คนโสดวันศุกร์รักใครชอบใครอย่าอยู่เฉยย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบคสช.ว่ารักใครชอบใครอย่าอยู่เฉยสัปดาห์นี้ต้องเดินหน้าโปรยเสน่ห์ เพราะบางคนเนี่ยไปเผลอถูกใจคนที่เขาดูนิ่งๆดูสุขุมและถ้าเรานิ่งด้วยเนี่ยมันก็จะคลาดกันไงนะมันจะคลาดกันมันจะเคลื่อนกันมันจะไม่เจอกันมันจะไม่แบบปะทะมุมกันถ้าเขานิ่งเนี่ยเราก็ต้องเดินถูกไหม แต่แต่ถ้ามองในมุมกับการไพ่มันมองแบบ กลับกันได้นะอีกมุมนึงอีกมุมนึงคือ เราเนี่ยมีคนมาแอบชอบ แอบวางดอกไม้ไว้ให้แอบเอาขนมเอาของกินเอาสิ่งดีๆมาให้ เอามาให้ทุกวันด้วยแต่ไม่ยอมเปิดตัวในสัปดาห์นี้เออเป็นอะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางคนมันปลอมตัวมา มันปลอมตัวมาเป็นร่างอวตารในโลกออนไลน์มาชวนคุยอะไรเช่นนี้ครับอารมณ์ประมาณนี้คุณก็ไปอนุมานเอานะ คนมีคู่นะด้านของคนมีคู่เป็นช่วงที่สนับสนุนส่งเสริมกันในเรื่องของการ ทำงานทำเงินมากกว่านะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสุขภาพอันนี้ต้องเตือนกันละ ผมเตือนให้คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยให้ระวังเรื่องของออฟฟิศซินโดรมร่างกายบางจุดเนี่ยเจ็บช้ำจากการออกแรงซ้ำๆในที่เดิมหรือว่าเราอยู่ท่าเดินนานๆนะครับและมีอาการปวดกระบอกตาเป็นระยะระยะในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วยนะครับระวังดีๆอย่าใช้สายตามากเกินไปนะจ๊ะ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันศุกร์ครับก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยหรือแชร์คลิปวันเกิดของเพื่อนๆท่านไปให้เพื่อนท่านไปให้ญาติพี่น้องท่าน นะครับสัปดาห์นี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ